ป้าทำอะไรบ้างอะคะ
ไอ้เจ้าของต้องชิมเองนะแหม่มเอารสอยู่
ของส่งเหรอ
เออ
หมูไก่ไส้กรอก
พี่หนูว่าขอช้อนไอ้พลาสติกให้หน่อยแน่น่ารักจังเลย
อ้าว เจ้าของต้องเจ๊เอง
มีอีกตัวนึงอ่ะ นี่ เอามา
ทำไมมันอร่อยเช่นนี้
แต่รู้สึกเขาจะราดน้ำน้ำจิ้มไปแล้วมั้งคะ
โอ้ไหม
ราดแล้วเดี๋ยวแม่เขาจะไปใส่
เปรี้ยวนะ
แกช่วยหน่อย คนละฝั่ง
มะละกอเนี่ยหนูต้องล้าง หนูต้องล้างนะคะ
ถึงจะกรอบ
ถ้าไม่ล้างเนี่ยมันไม่ใช่จานถาดส้มตำ ถาดส้มตำน่ะ
มีน้ำดีอ่ะ
โน้ถาดส้มตำน่ะพี่ถาดอลูมิเนียมน่ะ
ไม่ได้แน่เลยอ่ะ
วางตรง
เดียวนะ
มีสองใบมีสองใบ
ขอร้านขันทองสองฝั่งโขงนะ
เย้เนี่ยมดซื้อมาห้าหกอย่าง
นี่ด้วยค่ะขาทอง
นี่ค่ะลาบลาบ
ไหนคนไหนคุณมดคะได้ยินแต่ชื่อสวัสดีค่ะ เห็นพี่หมายอันนี้พี่แหม่มนะคะ
ดังนะเนี่ย
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความงามแม่ๆค่ะ
อ๋อ
เคยได้ยินชื่อพี่บ้างไหม
ได้ยินมีแต่คนบอกพี่แหม่มร้องเพลงโคตรเพราะ
เอาเพลงอะไรคะสั่งมาเลยค่ะ
จะทั้งตำทั้งร้องเลยนะลูกเสนอไป ทำส้มตำทั้งร้องเลย
นี่ส้มยำส้มยำไม่ใช่ส้มตำ
ให้ชิมมั้ยเนี่ย
ยำ
เขียนเอาช้อน
ถูกต้อง
แบบนี้อะไร
ยำเอา
ไม่รู้ เย็นหมดแล้ว
แกงเปิด
แต่หนูปรุงแล้วล่ะ
คนละเจ้าแบบว่าเหมือนกันก็ค่ะ
พี่จำได้ไหมวันนั้นแม่ๆที่ว่าซื้อแล้วติดใจว่าจะไปทำยังไม่มีเวลาเลย
ไม่เห็นไปวะ
พี่เอาเวลาไหนคุณพี่ขา
มีงานอะไร
พี่เน่งยังบอกว่าเองเมื่อไหร่จะไปวะ อันพี่ป๋องมาช่วยหนูหน่อยพี่มา มาช่วยหนูหน่อย
ฮะ
มาช่วยหนูหน่อย เอาอาจารย์
ใส่อย่างนี้จะดีหรือ
บอหนูทำนี่ถวายข้างในเฉพาะ VIP พิเศษ
วางเลยนะ
ระวังนี่เลย
แบบนี้ค่ะ
ไม่ได้เว็บเนาะ
ไม่
แล้วพี่ก็เอาน้ำใส่นะ
เปิดเลยไหมคะ
น้ำหยอดเนี่ย
จ้ะ
ยังไม่เปิด
อันนี้ใช่เถระพระเถระก็จะตักขึ้นไปเลย
เดินขบวนมาก่อน
จะเที่ยงแล้ว
ขบวนช้าจังเลย
อันนี้ข้าวยังไม่เสร็จ
เออจะเข้าเข้ารวมกันใช่ไหม
แม่บัวใส่ชุดนี้นวดให้หน่อยได้ไหม
ได้ยินแต่ว่าน้องมดน้องมด
นี่น้องมด ต้องชุดนี้ด้วยเหรอ
น้องมดนี่แหละว่า ดังนะเนี่ย
ดัง
1 2 3 4 5 โอเค
ไปเลย